เต้นวะ โอ้ ขายจั่งใด เออ หาก็เคยเห็นเนาะ เป็นๆสดๆเลยเนาะ
เออโดยนั่นแหละ สด
แม่น้ำเลยเนาะ
โดย ปล่อย
กุ้งฝอย ปูทอดกุ้งทอด แต่แซ่บเนาะ
สามมัดอันนี้ถ้วยหนึ่งแล้วก็ตัว
ขอทักทายสบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้พาทุกคนมาเบิ่งตลาดกลางคืน ตลาดนัดสีหอมเนาะ
ตัวเรียนหน่อย
เพิ่นจะเปิดเฉพาะตอนแลงของทุกๆวัน เดี๋ยวพาทุกท่านมาเบิ่งมาชมตลาดแห่งนี้เนาะ
จะอยากได้ปะ กินมาเลย
ส่วนหลายก็จะมี
ไม่ได้กินนะปะ
ของกินเนาะ อาหารมีหมากไม้ มีหลายๆอย่างอยู่นำกันในสถานที่แห่งนี้ มื้อนี้ได้พาครอบครัวเนาะมากินข้าวนอกบ้านเนาะ ถือโอกาสได้มาแวะสีหอม เดี๋ยวพาทุกคนมาเบิ่งนำกันว่ามีหยังแหน่เนาะอยู่ในตลาดแห่งนี้เนาะ เราก็เลาะไปเรื่อยๆก็สิมีนักท่องเที่ยวหลายๆชาติเนาะได้มากินข้าวมาซื้อเครื่องซื้อของ
พวงกระแจ
ของอยู่ของกินเนาะ นั่งกินก็มี ซื้อกลับบ้าน
ก็สิมีแต่บอลเดียวนี่เด้อ
ส่วนว่ามื้อนี้แม่นพวกเราจะมาซื้อนั่งกินอยู่นี่แหละเนาะ
เข้าไปโน่นโซนนี้มั้ง
กินแบบสดๆเลย เฮ็ดมาจากใหม่ๆเลยอาหารแต่ละอย่าง มีอาหารมีหมากไม้มีน้ำมี โอ้ มีหลายอย่างทุกคนต้องได้ลองมาเบิ่งเนาะจึงรู้ว่าบ่อนนี้นี่มีอาหารการกินหลายอย่างอยู่พอสมควร
หอยอย่างนี้ นี่มันอีหยังอืมวะไส้กรอกอันเนี้ยใช่ปะเท่าไหร่ แซ่บเนาะ ได้แล้วนะไส้กรอก ไส้กรอกตัวนี้ นี่ แซ่บอ่ะ เป็นเครื่องปรุงเนาะมีหลายรสมีพิซซ่ามาล่า ใส่บาร์บีคิว
เท่าไหร่สิบห้าพัน
ได้ได้ละมา นมเหนียว นมเหนียว เอามาลองมึงดู นมเหนียว
จอกเท่าไหร่ เอาอย่าง เผือก
ได้มาทีละลองมึง
เอานมแล้วเผือก
เอานมเหนียวแล้วตัวเดียวมันแซ่บนะ ชาไทย ลองมึงดู
เอาเงินมา
เท่าไหร่
เขาหา
ใช่ไหม
สมนมเหนียว
เป็นที่ว่านมเหนียว มันคือเย็นเนาะ ลองกินดูสิแซ่บบ่ เดี๋ยวพาลูกสาวมากินนมเหนียว เบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่เนาะ เอาล่ะกะ กินนมเหนียวเอาล่ะกินบ่ โอ้มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บเนาะ ได้ละได้นมเหนียวละออกไปมานี่ ไปนั่งคุณบ่ เจ็บ นั่งคุณ ยำจีน มันหอมดีครับ มีเด็กแค่ไหน คุณอ่ะว้าว เอิญอีหยังวะเนี่ยทอดไฟลุก โอ้โอ้โทษโทษ เอา เอาเครื่องโลบอกว่า แซ่บปะ แซ่บแฮงเนาะ มาหาเคยกินอันนี้ แซ่บอีหลีทุกคน อืมรสชาติมัน แซ่บแฮง แซ่บเนาะ แซ่บคักอีหลี ตำหอยแครงก็แซ่บ ตำปูม้าเนาะใส่หอยแครง สุดยอดเลย